สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกับ Auto Road Review Thailand League กันอีกครั้งวันนี้เราจะมาพูดถึง Toyota Hilux รุ่นใหม่ ปี สองพันยี่สิบหก รถกระบะที่กำลังเป็นที่พูดถึงมาก ในประเทศไทยใครที่กำลังคิดจะอัปเกรดกระบะหรือแค่สนใจว่า Toyota ทำอะไรใหม่ๆ กับรุ่นนี้บอกเลยว่าห้ามพลาด เพราะเราจะรีวิวทั้งสมรรถนะ และราคาของรถรุ่นนี้ Toyota Hilux สองพันยี่สิบหก มาพร้อมดีไซน์ใหม่ ที่ยังคงความแข็งแกร่ง แต่ดูทันสมัยขึ้นกระจังหน้าใหญ่ขึ้นไฟหน้าเลดช่วยให้รถดูเฉียบคมส่วนด้านข้างมีการปรับซุ้มล้อ และล้ออัลลอยใหม่ ทำให้ Hilux รุ่นนี้โดดเด่น แต่ยังคงความทนทานแบบดั้งเดิม ในด้านสมรรถนะ Hilux สองพันยี่สิบหก มีเครื่องยนต์ให้เลือกหลายแบบสำหรับตลาดไทย เครื่องยนต์ยอดนิยมคือดีเซลเทอร์ สองจุดแปด ลิตร ให้กำลังสูงถึง สองร้อยสี่ แรงม้า และแรงบิด ห้าร้อย นิวตันเมตรสำหรับคนชอบเครื่องเบนซิน ก็มีเครื่อง สองจุดสี่ ลิตร ที่ขับได้ราบรื่น สำหรับการใช้งานในเมืองโตโยต้าปรับช่วงล่าง ให้ทั้งขับสบายบนถนน และลุยได้ดีในทุกสภาพทางไม่ว่าจะวิ่งทางเรียบหรือขึ้นเขา Hilux รุ่นนี้ให้ความมั่นคง และควบคุมง่าย ภายในห้องโดยสารก็ได้รับการอัปเกรด ระบบ Infotainment เป็นหน้าจอสัมผัส รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto เบาะนั่งนุ่มสบายเหมาะกับการขับทางไกล และพื้นที่โดยสารด้านหลังกว้างพอสำหรับผู้โดยสารหรือสัมภาระวัสดุภายในถูกปรับให้ดูพรีเมียมแต่ยังคงความทนทานแบบ Hilux เรื่องความปลอดภัย Hilux สองพันยี่สิบหก ก็ไม่ธรรมดามา พร้อม Toyota Safety Sense เช่นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบปรับตามรถคันหน้า ระบบเตือนออกนอกเลน และระบบป้องกันการชนล่วงหน้า ทำให้ Hilux เป็นหนึ่งในรถกระบะที่ปลอดภัยที่สุดในคลาสนี้เหมาะกับทั้งการขับในเมือง และทริปผจญภัย สำหรับราคา Toyota Hilux รุ่นใหม่ เปิดราคาที่ประมาณ เจ็ดแสนห้าหมื่น บาท สำหรับรุ่นเริ่มต้น และสูงสุด ประมาณ หนึ่งล้านหนึ่งแสน บาท สำหรับรุ่นท็อป เมื่อเทียบกับสมรรถนะเทคโนโลยี และความน่าเชื่อถือถือว่าเป็นตัวเลือกที่คุ้มค่าในตลาดกระบะขนาดกลาง สรุปแล้ว Toyota Hilux สองพันยี่สิบหก ยังคงเอกลักษณ์ความแข็งแกร่งความน่าเชื่อถือ และเพิ่มความทันสมัย เข้าไปไม่ว่าจะเป็นคนที่ชอบลุยหรือใช้เป็นรถทำงานรถรุ่นนี้ก็น่าสนใจมากครับ วันนี้ก็จบรีวิว Toyota Hilux สองพันยี่สิบหก เพียงเท่านี้ หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม Auto Road Review Thailand League และคอมเมนต์บอกเราว่าฟีเจอร์ไหนของ Hilux ที่คุณตื่นเต้นที่สุดขอบคุณที่รับชมแล้ว เจอกันในคลิปต่อไปครับ สรุปแล้ว Toyota Hilux สองพันยี่สิบหก ยังคงเอกลักษณ์ความแข็งแกร่งความน่าเชื่อถือ และเพิ่มความทันสมัย เข้าไปไม่ว่าจะเป็นคนที่ชอบลุยหรือใช้เป็นรถทำงานรถรุ่นนี้ก็น่าสนใจมากครับ วันนี้ก็จบรีวิว Toyota Hilux สองพันยี่สิบหก เพียงเท่านี้ หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม Auto Road Review Thailand League และคอมเมนต์บอกเราว่าฟีเจอร์ไหนของ Hilux ที่คุณตื่นเต้นที่สุดขอบคุณที่รับชมแล้ว เจอกันในคลิปต่อไปครับ